ว้ายเจอแล้วค่ะ น่ารักมากเลยตุมุติมิ ตุมุติมิค่ะ อุ้ยเมื่อกี้สองดอกดอกเล็กนะคะดอกใหญ่เราก็เจอนี่ อุ้ย นี่นะคะแต่ดอกใหญ่มัน เอาไว้เป็นตัวเลือกสุดท้าย ตัวใหญ่นี่เราจะเป็นตัวเลือกตัวสุดท้ายนะคะ นี่เรามาถึงนะคะ โอ้ยเหนื่อยหอบนี่ มันจะมีมอสตรงนี้เยอะปีที่แล้วไปเก็บตรงนี้เยอะเดี๋ยวเรามาดูกัน มาดูกันค่ะเห็นหรือยังคะเห็นหรือยังคะอุ้ย เจอแล้ว เจอแล้วค่ะ มีใครเห็นแล้วหรือยัง เห็นแล้วหรือยัง เดี๋ยวตั้งกล้องก่อน นี่ไง เอากล้องจะล้มไหม อุ้ยนู่นอีกดอกนึงดอกใหญ่แต่มัน บานเบลเลอร์เทอร์เลย บานเบลเลอร์เทอร์เลยอุ้ยสวย สวยงามพระรามแปดมาก ลุกจากตรงนั้นแล้วหันมาเจอตรงนี้ลุกจากตรงนั้นแล้วก็มาเหอตรงนี้ไอ้ยะ สวยมาก ตุมุติมิเว้ยมันเห็นไอ้ นี่มีฝาแฝดด้วย มีฝาแฝดน่ารักจังเลย อันนั้นคือ เห็นไหมคะ นู่น มันน่าจะแก่แล้วแต่เรามาดูตรงนี้ดีกว่า โอ้โหฝาแฝดแฝดสามค่ะ ดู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 แฝดสาม แฝดสามค่ะแฝดสาม ให้มันน่ารักอย่างนี้สิแฝดสามนะคะแฝดสามอุ้ย ขามันสามแต่ดูดูดิ หัวมันติดกัน น่ารักอ่ะน่ารักที่สุด นู่นสอง น่านเน่าจริงๆค่ะ เห็นไหมคะเน่าไปแล้วหนึ่งสองสามเรียงกันเลยค่ะ สี่ห้า เดี๋ยวเรามาดูกัน ว่าดอกที่สี่ที่ห้าหกเจ็ด นู่น หกเจ็ดแปดเก้าว้าว ดูดอกนี้สิ ไม่เอา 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 เพราะเรามีสิทธิ์เลือกไม่เอา ไม่ นี่ มาดู น่ารักอ่ะ น่ารักอ่ะ นู่น เห็นไหมคะ เรียงกันอยู่ สอง สาม เดี๋ยวเรามาเอาอันนี้ก่อน เอานี้ก่อนนะคะ โอ้โห ไม้ค้ำเลยเหรอ นี่ค่ะ ดูตรงนี้ อันนั้นคือ เห็นไหมคะ นู่น มันน่าจะแก่แล้ว แต่เรามาดูตรงนี้ดีกว่า โอ้โห ฝาแฝด แฝดสามค่ะ ดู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  แฝดสาม แฝดสามค่ะ แฝดสาม ให้มันน่ารักอย่างนี้สิ แฝดสามนะคะ แฝดสาม อุ๊ย ขามันสาม แต่ดูดูดิ หัวมันติดกัน น่ารักอ่ะ น่ารักที่สุด ดอกสวยๆอวบๆกันดีกว่านี่โอ้ยดูติดอยู่นะ เห็นไหม มันติดอยู่ตรง อันนี้เป็นต้นไม้ที่มันล้มอยู่ เดี๋ยวเรามาเก็บสองอันนี้ก่อนและหันหลังกลับมา หันหลังกลับมานี่ค่ะ สองพี่น้อง นี่ เอาดอกใหญ่ก่อน นี่ยังขาวอยู่ อันเนี้ยน่ารักมาก งัดยาก อุ้ย นี่ แอบอยู่ตรงนี้อีกหนึ่งดอก สวยมาก อ่ะ ตรงที่เบียวมาตัดขาทิ้งไว้ปีที่แล้ว โอ้ย จักดอก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกดอกนะคะ ตั้งกล้องไว้ กล้องกะล่ม สมัยยากเนาะ โอ้ยมันขากิ่งใหม่อยู่ โอ้ย คือยากแท้ขามันใหญ่หลาย โอ้โหย ปิดไว้ ปิดไว้ นี่ สวยๆอย่างนี้สิ โน่น ตรงนี้ดอกหนึ่ง ขามันแน่นจังเลย ขามันยาวมันก็จะแน่น นี่ สวยมาก ดูดิ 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 นี่นะคะ แก่แล้วอ่ะ ตอนแรกเบลเดินมาหาตอนที่มันตอนออกใหม่ๆอ่ะ มันไม่เจอไง หญ้าคุม ดีใจ ดีใจ โอ้โห อุ้ย คอหลุด แฟนคุณคอพับ ปับ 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 นาน กล้อง เราต้องเข้าใจ ขาตั้งกล้องมันก็ต้องแบบพื้นที่ที่มันเสมอกัน อันนี้เราอยู่ในป่านะคะ กล้องดิ้นมั่ง ขออภัยนะคะ ขามันอวบมากเลยอะ ปัดหมวก ปัดหมวก ปัดหัว อุ้ย มันแอบอยู่ตรงนี้ เห็นไหมเนี่ย หัน หัน หันนิดนึง นี่ ใครเห็นเห็ดบ้างคะ เห็ดอยู่นี่ มันแอบดีนะเบลหันไม่เจอพอดี คือตะมุตะมิเท <laughs> มันคือตะมุตะมิเทเนาะ อุ้ยสามดอกเลย อุ้ย อวบๆแน่นๆ อวบๆแน่นๆเลยค่ะ อวบๆ หญ้าคุม หญ้าคุมหน่อยนึง โอ้ย นี่ให้ดูก่อน โอ้โห ยังใหม่อยู่ อันนี้เล็ก อันเล็ก นี่ อันเล็กหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ฝาแฝดเจ็ด นู่น แปด เก้า ทางนู้นอีกนะคะ โอ้โห สวยงามมาก อุ้ย อยู่ตรงนี้อีกดอกนึงเกือบเหยียบ มันเยอะเอามารวมๆกันก่อน เอามารวมๆกันก่อน โอ้โห ขาใหญ่มาก เสียแล้วแน่เลย ขาใหญ่มาก โอ้ย เสียแล้วไม่เอาค่ะ อ่ะ เมื่อกี้ อันเล็กเพิ่งจะโผล่มาจากดิน เนี่ย ทั้งถือกล้อง ทั้งไอ้ถือตะกร้าเห็ด มันก็จะช้าหน่อย โอ้โห อันใหญ่เสียหมดเลย อันใหญ่เราเก็บมาเก็บไม่ทัน นี่ แอบอยู่นี่ แอบอยู่นี่ค่ะ แอบอยู่ในซอกนี้ โอ้โห เรียง เบล มันอยู่ใกล้ๆกัน อันนี้ หนึ่งสอง สาม โอ้โห ยังใช้ได้อยู่ สาม นี่ สี่ห้า สวยมาก อวบอันจังเลยค่ะ อุ้ยนุ่นอีกสองดอก แต่ดูสามดอก เอาเมื่อกี้เจอดอกเล็กตรงไหนอะอ๋ออยู่นี่ ดูดอกนี้ น่ารักจังเลย เนี่ยอยากได้อย่างเงี้ย อยากได้อย่างเงี้ย แต่ดู ดูค่ะ แก่แล้ว มัวแต่ไปเที่ยว กลับมาเห็ดแก่แล้ว ใหญ่เท่าฝาหม้อเลย ที่เราจะไปดูดอกนี้ ถ่ายรูปก่อน ถ่ายรูปก่อน โอเค อันนี้ใช้ได้อยู่ โอ้ยเนิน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  เห็นไหม เห็นนู่นอีกดอก เอาดอกนี้ก่อน เก็บไปรวมกันแล้วเข้าไปตัดขา นี่เราได้ ครึ่งตะกร้าแล้วเฮ้ย นี่ เราไปยังไม่ถึงครึ่งป่าเลยนะคะได้ครึ่งตะกร้าแล้ว โอ้โห ขาช่างอวบเหลือเกิน โอ้ย ตั้งกล้องไม่ได้เขาจะตัดขายังไง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอา แห้งหน่อย ก็แห้งเห็ดแห้ง อุ้ยฝาแฝด อันนี้อันเล็ก เอาไปเลย Family นะคะ Family ครอบครัว ปิดไว้ก่อน แล้วมาตรงนี้อีก โอ้โหขาอ้วนๆเลยค่ะ ขายาว โอ้โห ยาวลึกไปข้างล่างเลย นี่ ทั้งใหญ่ทั้งยาว ทั้งขาวทั้งเท่ อยู่ตรงนั้นอีกดอกหนึ่งเดี๋ยวเข้าไปเอา โอ้ย ตรงนี้ดอกหนึ่ง อุ้ยสองดอกน่ารักจังเลย อุ้ยคอหัก โอเคตัดขา อ้วนจนตัวแตกแล้วค่ะดู ใหญ่มาก ค่ะดูก่อน ขาอวบๆ โอ้โห ขาใหญ่มาก สามดอก อ้วนๆเลยค่ะ สี่ดอกสี่ดอก ห้าดอก
Rupee nukkumaan siihen nyt, ei sulla ole mitään hätää.